นี้ ข้าใช้สติตรองดูแล้ว คนที่ฆ่ารองประมุขมา อาจจะไม่ใช่มู่หยงฟู่ก็ได้
ท่านประมุขมีหลักฐานอะไรอย่างนั้นฮะ
ข้าแค่สันนิษฐาน ยังหาหลักฐานไม่ได้
<laughs> ไม่ทราบท่านประมุขสันนิษฐานยังไงพวกเราอยากรู้นัก
รองประมุขมา ตายด้วยวิชาเฉพาะของตัวเองฝ่ามือจี้คอหอย ตอนแรกข้าคิดว่าสกุลมู่หยง ใช้วิธี ดาบนั้นคือสนองเจ้าตัว และแผ่นดินนี้ นอกจากมู่หยงฟู่แล้วคงไม่มีใครทำให้รองประมุขมาตายด้วยวรยุทธ์ตัวเองได้หรอกนะ
ถูกต้อง
แต่หลายวันเนี่ย ข้าลองคิดดูอีกที เรื่องนี้ เหมือนมีเล่ห์ใน
ประมุขพูดแบบนี้ จะแก้ต่างให้เขาเหรอ
ผู้เฒ่าคุ้มกฎอีกสองคนอยู่ไหน
วันนี้ข้ายังไม่เห็นผู้เฒ่าคุ้มกฎทั้งสอง
เฮ้ยโย จางฉวนเสียง หัวหน้าของพวกเจ้าทำไมถึงไม่มาด้วย
เออคือคือคือข้าไม่รู้
ไม่รู้อย่างนั้นเหรอ เจ้าสังหารหัวหน้าตัวเองแล้วใช่ไหม
เออมาเปล่าๆนะครับมูเต่าไปสบายดีเขายังไม่ตายเออไม่เกี่ยวกับข้าข้าไม่ได้ทำอะไรเขา
แล้วใครทำ
เออ
ผู้เฒ่าทั้งสี่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย ฮะ นับแต่ข้าเป็นประมุข ทุกคนเราเป็นพี่น้องที่มีน้ำใจต่อกัน เราอยู่ในยุทธภพนี้มีฐานะอย่างเช่นทุกวันนี้ ไม่เพียงแค่อาศัย
โอ้ย
อ่าสำนึกผิดตอนนี้ ยังไม่สายนะ จางฉวนเสียง
ครับ
จะพาคนมารับตัวผู้เฒ่าคุ้มกฎกับผู้เฒ่าถ่ายมา ทำตามคำสั่งข้า ความผิดเจ้าจะได้ลดน้อยลง
ครับ
ส่วนคนอื่นให้ยืนอยู่กับที่ ไม่มีคำสั่งข้า ห้ามไปไหนทั้งนั้น
ศิษย์พี่ศิษย์พี่เล่นตลกอะไรอีกล่ะเนี่ยฮะนี่ยังไม่ตอบใครอีก
อืม อ่ะ เสี่ยวเจียนจ๋าเสี่ยวเจียน เจ้าเองแล้วเสี่ยวเจียน หมู่นี้เจ้าสบายดีหรือจ๊ะเสี่ยวเจียนสบายดีหรือเปล่าจ๊ะเสี่ยวเจียนจ๋า
สบายดีจ้ะ
เจ้าสบาย
ใช่แล้วอ่ะ
จะหาใครอ่ะ
เฮ้ย
สบายดีแน่เลยจ๊ะ
อืม
เนี่ย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสี่ยวเจียน เฮ้ยเฮ้ย นี่เสี่ยวเจียน ข้ารอรออีกว่าจะได้จดหมายจากเจ้าสักฉบับหนึ่งนะ
ศิษย์พี่ผู้เฒ่าฉีของพรรคยาจบตามเรามาบอกว่าในพรรคเกิดเรื่อง
เฮ้ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเจ้าสั่งให้ข้าทำถึงบุกน้ำลุยไฟข้าก็ไม่เกี่ยง
เออ เดี๋ยว
เนี่ยเสี่ยวเจียนจ๋าเสี่ยวเจียนรู้หรือเปล่าหลายวันก่อนข้านอนฝันเห็นเราอยู่ด้วยกันฝึกวิชาด้วยกัน หน้าตาเจ้าตอนนั้นข้าไม่เคยลืมได้เลย
เออเออเออเดี๋ยวจ้ะ
อ้าวไม่สนใจเราเลยอ่ะโทษโทษโทษเสี่ยวเจียนเสี่ยวเจียนจ๋าเสี่ยวเจียนเสี่ยวเจียนรอข้าด้วยสิ
พี่น้องทุกคน ตอนนี้ข้ารู้สึก ดีใจมาก เพราะว่าได้คบสหายใหม่คนหนึ่ง เขาก็คือผู้ชายตัวนี้คนนี้ เราสองคนพูดคุยถูกคอ ในที่สุดก็สาบานเป็นพี่น้องกัน น้องชายมานี่มา จะแนะนำให้รู้จักคนสำคัญในพรรคยาจกของเรา ผู้เฒ่าส่ง ผู้เฒ่าส่งอยู่ในพรรคเป็นที่เคารพนับถือของทุกคน อ๋ออาวุธที่เขาใช้ตอนเรามาผาดโผนยุทธภพนั้นน่ะน้องชายจะยังไม่เกิดด้วยซ้ำอ่ะ
โอ้เลื่อมใสผู้เฒ่าทรงแข็งแรงล่ำสันข้าน้อยขอคารวะ
อ๋อ ผู้เฒ่าสิเป็นยอดฝีมือคนหนึ่งของพรรคเรา สิบกว่าปีก่อนข้ามักจะให้เขาสอนวรยุทธ์ให้ข้าบ่อยๆ เราสองคนถือเสมือนเป็นกึ่งเพื่อนกึ่งศิษย์อาจารย์ ผูกพันกันยิ่งนะ
โอ้เมื่อกี้ได้เห็นวรยุทธ์ผู้เฒ่าสีแล้วน่าเลื่อมใสมากจริงๆเลยอะ
ไม่กล้า
ดาบหัวอสูรผู้เฒ่าหู
อ๋อ ผู้เฒ่าหู
อืม
หืม
อ๋อ ประมุขเป็นยังไงบ้าง
ประมุขอยู่ไหนจับคนร้ายไว้เร็ว
จับไว้จับไว้
ให้มันออกมาให้มันออกมาให้มันออกมา
ไปเข้าประจำที่วันนี้ข้ามีเรื่องจะพูดด้วย
ครับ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 ไป
ขอถามผู้เฒ่าทั้งสี่หน่อยเถอะ พวกท่านให้คนจับเราไป ขังอยู่บนเรือในทะเลสาบ มันหมายความว่ายังไง
เอ่อ เรื่องนี้ เรา เราเป็นพี่น้องที่ร่วมเป็นร่วมตายมาหลายปีย่อมไม่คิดร้ายกันอยู่แล้ว ท่านจงเห็นแก่หน้าข้าสักครั้งหนึ่งอย่าได้ถือสาเลยนะ
การขังพี่น้องตัวเองไว้ท่ามกลางกองเพลิง ผู้เฒ่าส่งนี่ยังไม่ถือว่าคิดร้ายอีกอย่างนั้นเหรอ
แต่เรื่องนี้เอ่อเอ่อ หวนกวนชิง เราเป็นพวกเดียวกัน รักใครปรองดองมาตลอดทำไมเจ้าทำรุนแรงแบบนี้แล้วเราจะมองหน้ากันติดเหรอฮะ
เจ้า แอบอ้างคำสั่งประมุขหลอกข้าขึ้นเรือ รู้ไหมมีความผิดแค่ไหน
ผู้น้อยเป็นคนต่ำต้อยไม่กล้าโกหกท่านแต่เป็นเพราะเพราะ
เพราะคำสั่งหัวหน้าฉวนก้วนชิงใช่หรือเปล่า ฉวนก้วนชิง ให้เจ้าแอบอ้างคำสั่งประมุขมาหลอกข้ารู้ไหมว่านั่นคือการโกหกนะ ศิษย์พรรคยาจก ล้วนเป็นชายชาตรีที่กล้าทำกล้ารับ ลูกผู้ชายทำอะไรไปแล้ว ทำไมถึงไม่กล้ายอมรับล่ะ
ใช่ผู้เฒ่าไปพูดถูกแล้ว ที่ข้าอ้างคำสั่งประมุขรู้ว่านั่นเป็นความเท็จ แต่เหตุผลเบื้องลึก ข้าน้อยไม่กล้าพูด
อ้าว ผู้หญิง เราใกล้จะถึงแล้ว
ข้ารู้รบกวนจอมยุทธซันจริงๆนะ
<laughs> ไม่เป็นไร ก่อนมาในผู้เฒ่าฉีสั่งแล้วสั่งอีกให้ข้าดูแลหูหยินให้ดีๆเพราะเกี่ยวพันถึงชื่อเสียงพรรคยาจกและความเป็นธรรมในยุทธภพข้าต้องทำอย่างดีที่สุดอยู่แล้วหูหยินไม่ต้องเป็นห่วง
ขอบคุณมาก
<laughs> ย่า จ้าผู้เจ้า
พี่เสี่ยง ใครเป็นคนหลอกท่านขึ้นเรือ
เฮ้ย ลูกผู้ชายทำอะไรถูกคือถูกผิดคือผิดกล้าทำกล้ารับ ประมุข เออพวกเราหารือกันแล้วจะถอดท่านออกจากตำแหน่ง ผู้เฒ่าซ่งผู้เฒ่าซิผู้เฒ่าเฉินก็เห็นด้วยกับเรื่องนี้ แต่เราเรากลัวว่าถ้าผู้คุมกฎรู้เขาจะขัดขวางก็เลยวางแผนจับพวกเขาไปขังไว้ก่อน วันนี้ ท่านเป็นฝ่ายได้เปรียบกว่า พวกเรา ยอมถูกลงโทษก็ได้ ข้าอูฉางฟงอยู่พรรคยาจกมาสามสิบปีใครๆก็รู้ว่าไม่ใช่คนรักตัวกลัวตาย
แสดงว่าผู้เฒ่าทั้งสี่ทรยศประมุขของเราผิดกฎข้อแรกของพรรค ทุกคนฟัง จับพวกเขามัดไว้
ครับ อ่อนแอใจเสาะนะ หากปะทะจริง เราอาจไม่แพ้เสมอไป แต่พวกเจ้า ใครๆก็กลัวเฉียวฟง อืมเฮ้ย
พี่น้องทุกคน หลายปีมาเนี่ย พรรคของเราชื่อเสียงเลื่องลือ เป็นที่รู้กันว่า เพราะผลงานของประมุขเฉียว เขายึดถือคุณธรรมนำมิตร ทำงานรอบคอบเป็นที่ชื่นชมอย่างยิ่ง แต่กลับมีคนถูกความชั่วครอบงำจิตใจ หลวนก้วนชิง รู้ความผิดหรือยัง
ขอถามหัวหน้าฉวนหน่อย ถ้าเคยทำอะไรที่ผิดต่อพี่น้องในพรรคไม่ทราบ โปรดชี้แนะมาเลย ไม่ต้องกลัวใครไม่ต้องห่วงด้วย
เออ เรื่องที่ผิดต่อพี่น้องในพรรคตอนนี้ท่านประมุข ยังไม่ทำก็จริง แต่ไม่นานต้องทำแน่
ผู้เจ้าเหลวไหล ประมุขเฉียวทำอะไรเปิดเผยจริงใจ ก็แค่ฟังข่าวลือไร้สาระก็เชื่อไปตัวเป็นตาแล้วหวนกวนชิง ลงโทษตัวเองดีกว่า
ผู้เฒ่าไป อย่าใจร้อน ให้หัวหน้าฉวนเล่ารายละเอียดให้ข้าฟังให้ชัดก่อนเถอะ เพราะแม้แต่ ผู้เฒ่าซ่งกับผู้เฒ่าซิยังต่อต้านข้า <laughs> สีเท้ารู้พลาด ข้าเฉียวฟงทำอะไรผิดกันแน่ ขอให้ทุกคนในที่นี้พูดมาได้เลย
แม่มุก ถ้าจะฆ่าท่านถือว่าเป็นฝ่ายผิดเดี๋ยวข้าจะตัดหัวตัวเองชดใช้ให้ท่านก็แล้วกัน
ในเมื่อประมุขมีคำสั่งหลวงก็ชิง เจ้าพูดซะ
ลองประมุขมาถูกคนปองร้าย ข้าเชื่อว่าเป็นคำบงการของเฉียวฟง
อะไรนะ
ท่านเกลียดรองประมุขมามานานแล้ว คิดว่าตราบใดที่มีเขาอยู่ตำแหน่งประมุขต้องสั่นคลอนแน่
พูดเหลวไหลแล้ว ข้ากับท่านมาไม่สนิทกันมากกว่าจริงแต่ไม่เคยคิดร้ายต่อเขา สวรรค์เบื้องบน เหล่าเทพเป็นพยานถ้าข้าคิดร้ายต่อมาต้าหยวนจริงแล้วก็ ขอให้ตายด้วยอาวุธร้อยพันถูกประณามทั่วล่า
<laughs> เรามาหามู่หยงฟู่เพื่อแก้แค้นแต่ท่านกลับไปสมคบกับศัตรูครั้งแล้วครั้งเล่า หญิงสามคนเนี่ย เป็นคนในครอบครัวของมู่หยงฟู่ท่านกลับปกป้องนักหนา อีกคนนึงเป็นเพื่อนของมู่หยงฟู่ท่านก็สาบานเป็นพี่น้องกับเขา
อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นะ
ก็ไม่เคยพบคุณชายมู่หยงสักครั้งเดียวส่วนพวกนางก็ไม่ใช่คนในครอบครัวด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่ เปาปู่ทอง เป็นลูกน้องคนสนิทของมู่หยงฟู่รวมทั้งฟงปอเออก็เป็นคู่หูติดตามมู่หยงฟู่เป็นเงาตามตัวถ้าท่านไม่คลายจุดให้เขา ป่านนี้เนี่ยถูกเราฆ่าตายไปนานแล้ว นี่เป็นเรื่องจริงที่ทุกคนล้วนเห็นกับตา เจ้า ยังคิดแก้ตัวอีกเหรอ
ถูกต้องแล้ว ข้าปกป้องแม่นางสามคนนี้จริง เพราะคำนึงถึงชื่อเสียงนับร้อยปีของพรรคยาจกเรา ข้าไม่อยากให้ชาวยุทธคนอื่นมาชี้หน้าเราบอกว่า พรรคยาจกรวมหัวกันเล่นงานสตรีที่อ่อนแอเช่นนั้น พรรคของเรา นับแต่กำเนิดมา อยู่ในวงการเป็นที่เกรงขาม ไม่ใช่อาศัย